แปด ไอดอลเกาหลีที่รับของขวัญมีค่าราคาแพงจากแฟนๆ
죽었어. 죽었어. 죽었어.
เหล่าไอดอลได้มอบความสุขให้กับแฟนๆ มากมาย ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่บนเวทีหรือนอกเวทีก็ตาม พวกเขาก็ทำงานอย่างหนักอยู่เสมอเพื่อให้แฟนๆ ทั่วโลกมีความสุข แต่แฟนๆ บางส่วนก็มักขอบคุณไอดอลที่พวกเขาชื่นชอบสำหรับการทำงานหนักและการทุ่มเทของเขา โดยการทุ่มเงินมหาศาลไปกับของขวัญพิเศษที่หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นมาบ้างแล้ว เป็นเรื่องจริงที่แฟนๆ ทำทุกอย่างเพื่อให้ไอดอลที่เขารักมีความสุข รวมไปถึงการซื้อของขวัญที่มีค่าและน่าจดจำให้กับไอดอลของพวกเขาเช่นกัน ไอดอลเหล่านี้ได้รับของขวัญจากแฟนๆ ที่ไม่เหมือนใครเลยจริงๆ แถมยังเป็นเอกลักษณ์น่าทะนุถนอมแทบทุกชิ้น อีกทั้งของขวัญเหล่านี้ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าแฟนๆ รักพวกเขาแค่ไหนและจะสนับสนุนพวกเขาต่อไปแน่นอน และนี่คือไอดอล KPOP ที่ได้รับของขวัญสุดพิเศษและเหนือชั้นมากๆจากแฟนๆ คนแรก ลิซ่า แบล็คพิงค์ ได้รับสินค้าหรูหรามากมาย พลัง support ของลิซ่า แบล็คพิงค์ในวันเกิดของเธอที่ผ่านมาจากแม่จีน และกลุ่มลิซ่าบาร์ รวมไปถึงคนรักลิซ่าจากทั่วทุกมุมโลก ส่งของขวัญสุดหรูให้เธอ ทั้งเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า กล้อง รวมไปถึงแบรนด์ต่างๆที่ลิซ่าร่วมงาน เช่น แม็ก ซิลีน บูลการี เรียกว่าความน่ารักของเธอและความสามารถทำให้ใครๆต้องตกหลุมรัก และนี่คือส่วนหนึ่งที่ลิซ่าได้รับกระเป๋าหนังจระเข้หลุยส์วิกตอง รุ่นมินิ ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท และกระเป๋าสะพายไหล่หลุยส์วิกตอง สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท กระเป๋าแอร์เมส ประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่าบาท กระเป๋าเวเล็กซ่า ราคาประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาท และกระเป๋าเบอร์เกอรี่ หนึ่งแสน กว่าบาทเช่นกัน แล้วก็มีของอื่นๆที่ลิซ่าได้รับ มีมูลค่ารวมกันมากกว่า สิบ ล้านบาท คนต่อมา ซานะ ทไวส์ ก็ได้รับสินค้าหรูหรามากมายเช่นกัน ซานะได้รับของขวัญสุดหรูจากวันส์คนหนึ่งที่ส่งมาให้เธอหลังจากเดบิวต์ไปเพียง สอง เดือนเท่านั้น ซึ่งเธอได้รับกระเป๋าคลัช กระเป๋าสตางค์ และนาฬิกา มูลค่า สามแสน กว่าบาท ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งมาจากคนคนเดียว นอกจากนี้ซานะยังได้รับโทรศัพท์ iPhone X เป็นของขวัญจากสาว ไอ ยู ตอนที่ ทไวส์ ไปเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของเธอ ซึ่ง ไอ ยู ขึ้นชื่อเรื่องความน่ารักและความใส่ใจแฟนๆ มากๆ อีกทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องและทีมงานในวงการก็มักจะได้รับของขวัญสุดหรูจากเธอ สายเปย์สุดๆ ซึ่งซานะได้พูดใน V Live ว่าเธอเปลี่ยนโทรศัพท์จาก iPhone แปด ที่ใกล้จะพังมาใช้ iPhone X ที่ได้รับจากสาว ไอ ยู ค่ะ คนต่อมา ซากุระ อดีตสมาชิกวงไอจีวัน เหล่าแฟนคลับชาวจีน หรือ Chinese Fan Union ได้ซื้อสปอตโฆษณาบนอาคารในเมืองหนานทง มณฑลเจียงซู ประเทศจีนให้เธอในวันเกิด และยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังซื้อสปอตโฆษณาในสนามบินนานาชาติอินชอน เทอร์มินอล หนึ่ง ป้ายโฆษณาบิลบอร์ดซัมซุงสเตชัน โฟร์ เอ็ม และโฆษณาบนหน้าจอศูนย์การค้า ให้กับเธอในวันเกิดอีกด้วย คนต่อมา จองกุ๊ก บี ที เอส ได้รับทองคำ เป็นที่รู้ดีว่าเหล่าอาร์มี่ทุ่มเทให้กับบังทันของพวกเขามากแค่ไหน และแฟนๆก็ยังทุ่มเทถึงขั้นมีการซื้อป้าย พรีบิลบอร์ด ในช่วงก่อนวันโฆษณาบนบิลบอร์ดจริงด้วย จองกุ๊กได้รับฉายาว่ามักเน่ทองคำจากสมาชิกในวง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้นำมาอธิบายว่าทำไมเขาถึงได้รับทองคำแท่งขนาด ห้าสิบ กรัม ในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเขา ซึ่งทองคำที่จองกุ๊กได้รับนั้นมีมูลค่าสูงมากเลยค่ะ คนต่อมา วี บี ที เอส สารพัดสินค้าแฟชั่นสุดหรูจากแบรนด์กุชชี่ และนอกจากจองกุ๊กแล้ว แทฮยองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีช่วงเวลาแห่งความสุข ที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากแบรนด์กุชชี่เช่นกัน วีชอบใส่เสื้อผ้าแบรนด์กุชชี่เป็นอย่างมาก ใส่บ่อยจนแฟนๆเรียกเขาว่ามนุษย์กุชชี่ เมื่อแฟนๆรู้ว่าวีชอบแบรนด์กุชชี่ขนาดนี้ สำหรับวันเกิดแล้ว แฟนไซต์แทแทแลนด์จึงมอบของขวัญเป็นไอเทมจากกุชชี่ให้แก่ไอดอลหนุ่มแม้ว่าของที่ระลึกจะมีราคาแพงหน่อย แต่วีก็ชอบมันมาก และเขายังใช้ของที่แฟนๆมอบให้ด้วย เพราะว่าเซนส์ทางแฟชั่นที่ดี เราจึงได้พบเห็นหลายครั้ง ที่เขาสวมใส่กุชชี่ได้ดูดีอยู่เสมอ และของต่างๆในแบรนด์นี้ ก็ได้ถูกมอบให้เขาในงานแฟนมีตติ้งอีกด้วย คนต่อมา มิโนวินเนอร์ กับเครื่องเล่นเกม วี อาร์ และ พี เอส โฟร์ Console ในงานแฟนไซน์ปี สองพันสิบเจ็ด มิโนสมาชิกวงวินเนอร์ ไม่ได้รับเครื่องเล่นเกมจากแฟนๆเพียงเครื่องเดียวเท่านั้น แต่เขาได้รับถึงสองเครื่องเลยทีเดียว ซึ่งแฟนๆได้มอบให้กับมิโนเป็นเครื่องเล่นเกม PlayStation หรือ พี เอส โฟร์ และเครื่องเล่นเกม วี อาร์ ใบหน้าของเขาเมื่อได้เห็น พี เอส โฟร์ ครั้งแรกนั้น สีหน้าดูเซอร์ไพรส์สุดๆ แล้วเขายังทำเหมือนเด็กชายที่มีความสุขมากๆ และเมื่อแฟนๆ ได้นำเซตเครื่องเล่นเกมมามอบให้ ปฏิกิริยาของเขาก็ได้บ่งบอกทุกอย่างแล้ว เราสามารถดูวิดีโอที่น่ารักของเขาได้บน YouTube เลย และเราจะยิ้มกว้างเมื่อได้เห็นมิโนได้รับของขวัญค่ะ คนต่อมา คังแดเนียล คังแดเนียลก็ได้รับสินค้าสุดหรูมากมายเช่นกัน เรามั่นใจได้ว่าไอดอลมักจะได้รับของขวัญที่น่าสนใจในวันเกิดของเขา แต่ไม่มีอะไรเหมือนกับสิ่งที่คังแดเนียลได้รับในวันเกิดของเขาแน่นอน เนื่องจากในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของคังแดเนียล แฟนไซต์คังแดเนียลก็ได้มีส่วนร่วมในการมอบสินค้าสุดหรูจากดีไซเนอร์ชั้นนำให้กับเขา เขาได้สร้าง list รายการของขวัญขึ้นมา เพื่อป้องกันการซื้อของขวัญซ้ำกัน โดยแฟนๆ จะซื้อของขวัญจากแบรนด์ต่างๆมาให้ เช่น เบอร์ซาเช่ กุชชี่ จิมมี่ชู และแบรนด์หรูอื่นๆอีกมากมาย และแน่นอนว่าคังแดเนียลจะต้องดีใจและใบหน้าของเขาจะต้องสดใส เมื่อได้รับของขวัญวันเกิดที่แสนจะวิเศษและยอดเยี่ยมเหล่านี้ค่ะ คนต่อมา จีดากอน บิ๊กแบง ได้รับพื้นที่ป่า จีดากอนได้รับผืนป่าสองผืน เป็นของขวัญจาก วี ไอ พี ซึ่งป่าที่แรกเป็นของขวัญในวันเกิด ยี่สิบเก้า ปีของเขา ป่าของขวัญผืนนี้มีพื้นที่อยู่บนเกาะเชจู และป่าแห่งนี้ไม่ใช่ป่าทั่วไป มันเป็นป่าของพืชตระกูลซีตรัส หรือป่าผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว เป็นเรื่องน่ายินดีที่ จี ดี รู้ว่ามีแฟนๆที่ใส่ใจเขา แล้วก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขนาดนี้ค่ะ ต่อมา หนุ่มๆวง เอ็น ซี ที ได้รับดวงดาวเป็นของขวัญ สมาชิกวงทุกคนจากบอยแบนด์ เอ็น ซี ที ได้รับของขวัญที่ไม่ได้มีอยู่บนโลกนี้ โดยแฟนๆ ได้ให้ดวงดาวกับเขา ซึ่งเหล่า เอ็น ซี ที เวียดนามยูเนียน ได้ซื้อดวงดาวนี้ให้กับสมาชิกวง เอ็น ซี ที เพื่อเป็นเกียรติในวันเดบิวต์ และแน่นอนว่าดาวดวงนี้ชื่อว่าดาว เอ็น ซี ที เราสามารถมองเห็นดาวดวงนี้อยู่ในกลุ่ม Ursa Major ซึ่งเหตุผลที่ เอ็น ซี ที เส้นชาวเวียดนาม ได้เลือกดาวกลุ่มนี้ เพราะว่ามันเป็นดาวสำคัญในการนำทาง และ เอ็น ซี ที เส้นทั้งหมดก็สามารถมองหาดาว เอ็น ซี ที บนท้องฟ้าได้เสมอ ต่อมา เซฮุน เอ็กโซ ได้รับที่ดิน ไอดอลคนนี้ได้รับที่ดินเป็นของขวัญวันเกิด แฟนไซต์บ้านหนึ่งที่อยู่ในจีนตัดสินใจยกระดับอีกขั้น ด้วยการมอบที่ดินให้เซฮุน เป็นของขวัญในวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสาม ปีของเขา โดยที่ดินนี้ตั้งอยู่ในประเทศสกอตแลนด์ และเซฮุนก็ได้รับตำแหน่งลอร์ดอย่างเป็นทางการสำหรับการซื้อที่ดินในครั้งนี้ด้วย ซึ่งตำแหน่งนี้มีค่ามากพอกับของขวัญเลยทีเดียว และที่ดินผืนนี้ก็มีประโยชน์จริงๆ เพราะตอนนี้เซฮุนสามารถที่จะมีที่พักผ่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยากจะไปพักตากอากาศ เขาก็ไปที่นั่นได้เสมอเลยค่ะ จบกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับไอดอลที่ได้รับของขวัญที่มีค่าและราคาแพง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องจัดอันดับ KPOP นะคะ